เป็นที่เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับรถ ชอปเปอร์นะครับ ซึ่งทำด้วย ยางรถยนต์เก่าๆนะครับ เราสามารถที่จะ นำมาทำให้มันมีค่านะฮะ อันนี้เป็นยางรถยนต์นะฮะ ส่วนล้อหน้านี้เป็นยาง บิ๊กไบค์นะครับ เรามาปรับแต่ง เขาเรียกว่าเอามารีไซเคิลนะครับรีไซเคิล ทำเป็นคล้ายๆกับรถ chopper ของจริงนะครับ ก็เป็น ไอเดียดีๆ นะครับ สำหรับ วันว่างของเรานะครับ ทำเช้ากับเย็นนะครับ ใช้เวลาทำ3 วัน ใครสนใจ ต้องการที่จะทำบ้างก็สอบถามข้อมูลได้นะครับ หรือใครต้องการที่จะเอาไป ซื้อไปไว้โชว์ หน้าบ้านหรือว่าหน้า ร้าน นะครับ สวยๆ เอาไปตั้งโชว์ให้คนอื่นเข้าชมกันนะครับ เป็นสีสันก็ สามารถที่จะออเดอร์ได้นะครับ สั่งจองได้เลยนะครับ ถ้าคิดว่าไม่อยากทำนะฮะถ้าอยากทำเองก็สอบถามข้อมูลได้นะครับ อันนี้ก็ไว้โชว์หน้าร้านนะครับนี่ ไว้โชว์หน้าร้านนะครับ แต่ถ้าใครสนใจต้องการที่จะ ซื้อนะครับ สั่งได้เลยนะครับเดี๋ยวทำให้เลย หรือว่าจะเอาคันนี้เลยก็ได้นะครับ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยโรงเรียน จีนนะครับ ที่กระถางดอกไม้นี่ทำได้หลายอย่าง ยางรถยนต์เก่าทำได้หลายอย่างนะครับนี่กระถางดอกไม้นี่ก็มีนะครับ ก็เข้าท่าดีเหมือนกันนะครับพอเดินไปไหนตอนนี้สังเกตนะครับว่า ยางรถยนต์เก่าๆนั้นทิ้งขว้างกันหมดเลยนะครับ นี่นะครับ เราลองเอามาทำดูนะครับ เผื่อว่าจะแก้เหงาแก้เซ็งได้นะครับ ช่วงโควิดนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยก็แล้วกันนะครับ เป็นกำลังใจที่จะทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ